ฟาดกลับรัวๆลามถึงน้องอันดา เด็กก็ไม่เว้นบุ๋มปนัดดาฟาดกลับสาวบอใบไม้ดัง แซะแรงลามถึงลูกสาว จากประเด็นที่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ออกมาเผยว่าตนนั้นได้แต่งงานกับแฟนคนปัจจุบันก๊อตอาทิตย์อนันทวันมาเกือบ2 ปีแล้ว พร้อมทั้งฝากถึงคนที่แซะเรื่องท้องหรือไม่ท้องว่าไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้นะคะ อายุขนาดนี้ลูกจริง4ลูกบุญธรรม9จะมีอีกเธอก็ยังเลี้ยงได้สบาย ล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์ในอินสตาแกรมบุ๋มปนัดดาที่เผยข้อความจากสาวพนักงานบริษัทดังแห่งหนึ่ง วิจารณ์แรงถึงแม่บุ๋มว่าคนสุดท้ายหรือเปล่า คบง่ายเลิกง่ายหลัวล่ำคนเก่ามีใหม่ อย่างไรนึกถึงอันดามากๆ ถ้าเรามีแม่ผาดเยอะไม่ชอบแน่ๆ ความสุขของแม่เจอของใหม่ได้ยินดีแต่ถ้ามีพิธีแต่งเราไม่ยอม น้องอันดาเด็กหัวอ่อน เอาใจช่วยอันดาทำใจทำใจค่ะ งานนี้แม่บุ๋มฟาดกลับว่าคุณแพรไม่ต้องคิดแทนน้องนะคะ น้องเข้มแข็งและมองโลกกว้างกว่าที่คุณคิด เขาดีใจด้วยซ้ำที่มีคนมาดูแลคุณแม่แทนเขา น้องเป็นตัวของตัวเองและไม่ใช่เป็นเด็กหัวอ่อนอย่างที่คุณคิดค่ะ เอาจริงๆนี่ก็งงนะ การที่แม่ม่ายสักคนหนึ่งมีผู้ชายมาขอแต่งงานมันผิดอะไรก่อน นี่ถ้าไปแอบกิน แอบคบหลัวชาวบ้าน ไปแย่งแฟนคนอื่นเขาค่อยมาด่าไหม รู้ผิดอะไร เปิดก็ด่า ไม่เปิดก็ด่า จะเอายังไงครับ ท่ามกลางชาวเน็ตอีกหลายคนค่ะ ช่วยแม่บุ๋มฟาดกลับ แล้วก็คอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ